กราบสวัสดีครับผมวันนี้บังไข่ ด๊ำนะครับวันนี้ผมมารีวิวนะครับผมนะไม่ใหญ่มากใครก็มามาได้ใครเจอนะ วันนี้ผมอยู่บ้านอาถมสุดสวยของคนของอะไรคนเดียววะ ซัวเพื่อนในเมืองพัทลุงนะครับโอ้ย ถึงเลยที่สำคัญบ้านนี้คือที่จับตาก็คือบอล บอลเลยไม่ใช่บอลแมนยูกับลิเวอร์พูลแข่งกันแต่ว่าว่าตื้อไม่จ่ายโอ้นี่เดี๋ยวผมพาไปเล่นต้นบอลนะครับ วันนี้มาเจอกันนี่ผมมาเจอดักจ้องต้นกันนี่ แต่ว่าเจ้ากล้องเปิดเปิดผมหลักได้นะเอาละ เรามาเล่สุดในนะครับ ผู้ใจโดจักต้นไม้นี่ นี่คือ อ้อ อ้อเด็กก็แกงกับแกงจ้อมนี่เอาไปแกงจ้อมได้นี่ไก่เหนื่อยๆกับมาบิดบิดแกงจ้อมได้ เดี๋ยวใบลายแจ้นะผมบอกไงแบบ นี่กับผมนะนี่ก็มีมามีบอนน้ำมีบอนน้ำ ดังถูกต้นนะ ดังถูกต้นใครสนใจนะครับผมนะอยู่ที่ ข้างวัดไอ้ไรเขียนเขียนนะ ฮะ ขวนเขียม โอเคนะครับนี่มันจะมีแบบมีเทมีมาคือคืออ้อดังกับบอนน้ำดัง บอนน้ำดังต้นไม่กี่บาทที่ทิปตามทิปบาทนี่ ต้นมีราคานะครับผมนะนี่ต้นมีราคาตอนนี้เดี๋ยวผมอย่างเจนตอนนี้มีผีก็เอาแล้วจ้าวะ นี่ จ้องแต่อะไรวะจ้องปั้น นี่เห็นไหมเลหน้าตาสวย นู่นนู่นนู่นเลยตารางกันนู่นตารางเห็นไหมเห็นไหมรูมดิรูมดิ อ่า นี่เห็นไหมใบสวย นี่ นี่กำลังยองน้องมาเลยเฮ้ยหอกใบ นี่ครับ เดี๋ยวผมปาไปเลยตาตรงนี้นี่คือโบเมเมมันแล้วนี่นะผมนะนี่จะเป็นอ่าแม่มันแล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย บอลมันมีโลกกันเนอะมันมีไข่กันเนอะ มึงมีไข่ไหม <laughs> มึงก็มีไข่มีแต่เห็นไหมบอลมันก็มีเห็นไหมเพื่อนๆนี่คือใบงามมากเลยใบนี้นี่พึ่งงอก นี่แต่ไหวเอกอะ <laughs> ได้ใกล้ว่านให้ก็เลยกู <laughs> นี่กับผมนี่ใบกำอะไรกำอะไรแก่ๆนี่นี่สวยงามมาก มันมีวิธีจับนะบางคนจับปันนี้ไม่ได้นะปันนี้นี่นี่จับปันนี้ไม่ได้นี่นี่ลองเลย นี่จับปันนี้ไม่ได้เพื่อนๆต้องจับปันนี้ นี่วิธีจับเลยบอลโบมึงอาจจะไม่รู้มันเป็นความรู้เล็กๆกูกระเดานี่ <laughs> เดี๋ยวเราพาไปเล่นโซนอีกโซนนึงครับ ไม่ได้เลย นี่ มาเลยมาเลย ผู้ใจรู้จักสักต้นนึงแต่ว่ามารีวิวให้เปลี่ยนก็ใจรู้จักต้นนึง นี่ใจชนแล้วว่ะคุณคุณ นี่ นี่ใจชนกับเพื่อนๆเฮ้ย เขามีบอลดังอ่ะ <laughs> ผมมีวันดังใกล้ได้ไหม ได้เลย เป็นน้ำนุ่นกัน <laughs> นี่กับเพื่อนมาเลย คือมี
แท่งไหนเลย
มีดังถูกต้นเลย
อีบอลมีพระบังเกอร์เนี่ย
เจ้าของมันอยู่หน้าเรือน
แล้ว
ไอ้ ไม่ว่าผมเป็นคนดี ผมเป็นคนที่ว่าไม่รักของใคร ผมเป็นคนดีผมถือศีล โอเค เดี๋ยวผมสำหรับใครที่ว่า
แล้วก็เดี๋ยว
มือใจ มา
ตัวรับเอาอย่าง
สำหรับใครที่ว่าอยาก มีต้นบอนไว้ปลูกนาเด่นสวยๆนะผมนะผมนะเดี๋ยวติดต่อได้ทางตาบนข้างๆข้างนี้ข้างนี้บอนหน้าดำด่างกับผมเพจเป็นพ่อค้าพอได้ข้าวไปค่ายได้วันดังไม่รับค่ายนะไม่ยองมูมึงนี่จะหรือบางคนใต้ว่านมั่วต้องรุ่งหน่วยเพจ ผมใกล้วันดังกับร่องเทรนวะ โอเคนะผมนะเดี๋ยวให้ทางชื่อเฟซทางเพจนะครับผมนะ